ให้กับน้องแต้วณฐพรเตมีรักค่ะ โอ้โห คุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แม่ค่ะ
เอาคุณเล่าถึงรองเท้าเล่าถึง passion ของคุณหน่อยว่ายังไง exhibition ที่คุณนำมาแสดงในครั้งนี้
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ Marie Claire นะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นปีที่ 2 ใช่ไหมคะที่จัดขึ้นแล้วก็เป็นเกียรติด้วยที่ได้มาร่วมจัด Exhibition ค่ะ รองเท้าที่เอามาวันนี้ก็หลากหลายมากค่ะพี่แม่
เออ
มีตั้งแต่เป็น sneaker จนถึงส้นสูงเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าด้วยความที่ทำหลายอย่าง
เออ ค่ะ
คือจริงๆแล้วต้าจะเป็นคนชอบรองเท้าแฟลตมากแต่ว่าด้วยอาชีพเราก็ทำให้เราต้องมีการสะสมส้นสูงไว้บ้าง
เออ เราต้องเพิ่มขาของเรา
เราต้องเพิ่มส่วนสูงของเราขึ้นไป
ค่ะ ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้ค่อยๆอินกับรองเท้าส้นสูงมากขึ้น
อ่า
สุดท้ายก็จะมาลงตัวที่ส้นสูงที่ใส่สบาย
เออ
ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณจะอีกสักหน่อยนะคะ คุณจะเป็นรองเท้าสุขภาพนะคะ อินมากเลยค่ะช่วงนี้ อะไรใส่แล้ว
ที่ต้องการใช่ไหมคะ
ถูก เป็นโดยเฉพาะพวกสาวเท้าแบนทั้งหลาย ใส่รองเท้าแฟลตเฉยๆก็ไม่ได้ด้วยนะ จะต้องมีแบบว่า arch โค้งรับกับเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไวได้คุณจะได้ค่ะ อย่างนี้แต้วให้ความสำคัญกับรองเท้ามากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ให้ความสำคัญค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเป็นอีก
เออ
item หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น บางทีเราแต่งตัวอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วเราก็แบบมันยังไม่ครบ ยังไม่ complete อะไรเงี้ยก่อนออกจากบ้านพอเราได้เลือกรองเท้าที่มันทำให้
เออ
complete มากขึ้น
อ่า
ก็จะรู้สึกแบบมั่นใจขึ้นจริง ๆ แบบอย่างน่าอัศจรรย์มาก
มีบางวันไหมรองเท้าเป็นโจทย์ก่อนเลย ก่อนเสื้อผ้าก่อนกระเป๋าก่อนทุกอย่าง วันนี้อยากใส่คู่นี้แล้วค่อยหาเสื้อผ้ามา match อะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะวันที่แบบเราเพิ่งถอยรองเท้ามาใหม่อย่างเงี้ย
เออ นี่ไง
เรา
ของใหม่มักจะเห่อเสมอ
ก็จะต้องแบบนี่แหละ เราจะต้องเอารองเท้าคู่นี้ใส่กับอะไรก็ได้ในตู้ของเรา
เออจะหาอะไรมา match ให้ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เอารองเท้ามาโชว์ในวันนี้ รองเท้าที่เอามาแสดงเป็นอะไรอะแต้วอยู่ไหนเนี่ยพี่ยังมองไม่เห็นเลย
มี อยู่ข้างหลังฝูงชนตรงนี้ค่ะ
นะ แฟนๆบังอยู่ตรงด้านมุมนี้นะ
ค่ะก็จะใช่ค่ะ ก็จะมี sneaker ที่แบบเราจะใส่ไปต่างประเทศตลอดเลย เป็นชาแนลใช่ค่ะ
อ๋อใส่สบาย
ใส่สบายได้ทุกโอกาสอะไรเงี้ยนี่จะเป็นคู่แบบคู่โปรดเลย
อ่า อ่า
แล้วก็
ค่ะ
จะมีทั้งชาลอตโอลิมเปียด้วยก็เป็นแฟนชาลอตเหมือนกัน
อ่า
ก็จะสะสมไว้บ้าง เพราะว่ารองเท้าเขาแบบมีกิมมิกน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
น่ารัก เออ
Dior ก็มี อันนี้ก็จะแบบไปงานอะไรเงี้ยค่ะพี่แม่ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้คุณเอามาโชว์คุณเอาอะไรใส่ล่ะคะเนี่ย
อ๋อมีค่ะ มีอยู่ที่บ้าน <laughs>
มีอีกนะคะ คุณยังมีอีกนะคะ
ยังมีอยู่ค่ะ
จากกันสัก4วันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ นี่คือแค่หนึ่งในรองเท้านะคะสำหรับเหล่าดาราและเซเลบริตี้ที่ได้มาแสดง เพราะฉะนั้นคุณยังดูได้อีกหลายคนดูซิว่าเขาใส่แบบไหนยังไงกันบ้าง เอาล่ะ ขอบคุณทั้งคุณเดือนนะคะ ขอบคุณทั้งคุณแต้วด้วย และตอนนี้ขออนุญาตถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญเพิ่มเติม